แฟนแบดห่วงใยคิม วอนโฮหลังขออาเจียนระหว่างแข่งก่อนฉลุยเข้าชิงโอลิมปิกกีฬาวันที่ 2 สิงหาคม 2567 14:05 น.แฟนแบดมินตันแสดงความห่วงใยหลังเห็นคิม วอนโฮนักแบดมินตันคู่ผสมชาวเกาหลีใต้ คู่มือ 8 ของโลกขออนุญาตผู้ตัดสินเพื่ออาเจียนระหว่างการแข่งขันมหกรรมกีฬาโอลิมปิกคิม วอนโฮจับคู่กับจองนาอึน ลงทำการแข่งขันในแบดมินตันโอลิมปิกเกม 2024 โดยในรอบรองชนะเลิศของประเภทคู่ผสมพวกเขาต้องมาดวลกับเพื่อนร่วมชาติอย่างซอซึงแจกับแชยูจองที่ปัจจุบันรั้งอันดับ 2 ของโลก อย่างไรก็ตามในการแข่งขันในเกมที่ 3 นักแบดมินตันวัย 25 ปีได้ขออนุญาตอัมพายเรียกแพทย์ประจำสนามและขอถุงเพื่ออาเจียนท่ามกลางความห่วงใยของแฟนๆเนื่องจากเห็นว่าสีหน้าของเจ้าตัวไม่สู้ดีนัก แต่สุดท้ายคิม วอนโฮและจองนาอึนสามารถเอาชนะคู่ผสมเพื่อนร่วมชาติไปได้ 2-1 เกม 21-16 20-22 และ 23-21 พร้อมผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศการแข่งขันโอลิมปิกได้สำเร็จ การันตีการมีเหรียญติดมือแน่นอน หลังการแข่งขันคิม วอนโฮให้สัมภาษณ์ถึงเหตุการณ์เรียกแพทย์สนามจนต้องอาเจียนออกมา ผมรู้สึกคลื่นไส้และรู้สึกเหมือนกำลังจะอาเจียนบนคอร์ตผมเลยขออนุญาตจากผู้ตัดสินและไปอาเจียนนี่เป็นครั้งแรกที่ผมเคยทำอะไรแบบนี้และผมได้ทำในสิ่งที่ไม่ควรจะแสดงออกมาในโอลิมปิก ผมจำได้ว่าผมคิดเรื่องเกณฑ์ทหารหากผมคว้าชัยชนะในรอบชิงชนะเลิศเอเชียนเกมแต่ผมก็แพ้ไป ดังนั้นวันนี้ผมไม่ได้คิดเรื่องนั้นและแค่ทำมันให้ดีที่สุด นอกจากนี้คิม วอนโฮ ยังกล่าวถึงความคาดหวังที่หลายคนมีต่อเขา เนื่องจากเขาเป็นทายาทของกิวยองอา อดีตนักแบดมินตันดีกรีเหรียญทอง โอลิมปิกเกม ในประเภทคู่ผสมในปี 1996 ที่แอตแลนตาด้วยว่า ตอนนี้ผมไม่ต้องถูกเรียกว่าเป็นลูกของ กิวยองอาอีกแล้ว แต่กลายเป็นแม่ที่จะถูกเรียกว่า แม่ของคิม วอนโฮแทนได้ แม่ของผมบอกกับผมว่าการแข่งขันในโอลิมปิกเป็นสิ่งที่สวรรค์มอบให้ และหากผมทำเต็มที่แล้ว ผมก็สามารถยอมรับทุกผลการแข่งขันได้สำหรับคิม วอนโฮและจองนาอึนจะเข้าไปชิงชนะเลิศในประเภทคู่ผสม โดยจะพบกับเจิ้ง ซือเว่ยและหวงหยาเฉียงคู่มือหนึ่งของโลกจากจีนต่อไป สภาจัดประมูลของรักนักการเมืองภาพวาดฝีมือ พิธา สุดฮอต ปิดจบ 26,000 บาท การเมืองวันที่ 2 สิงหาคม 2567 13:54 น.สภาผู้แทนราษฎร จัดประมูลของรักนักการเมืองระดมเงินเข้ากองทุนสวัสดิการข้าราชการสภา ภาพวาด พิธา สุดฮอต ปิดจบ 26,000 บาท เมื่อวันที่ 2 สิงหาคม 2567 ที่รัฐสภาบริเวณรอบสระมรกตผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรจัดงานตลาดนัดผาสุกระหว่างวันที่ 30 กรกฎาคมถึงวันที่ 2 สิงหาคม โดยเป็นการนำสินค้าอุปโภคบริโภคสินค้าโอท็อปจากทั่วประเทศมาออกบูธเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่น โดยมีกิจกรรมที่น่าสนใจคือการประมูลของรักของสำคัญจากประธานรัฐสภารองประธานสภาและสส โดยรายได้ทั้งหมดจะนำเข้ากองทุนสวัสดิการข้าราชการสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งวันนี้วันที่ 2 สิงหาคม จัดเป็นวันสุดท้ายอาทินาฬิกาข้อมือของนายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภาผู้แทนราษฎร เนคไทของนายปดิพัฒน์สันติพาดารองประธานสภาคนที่ 1 คัฟลิงแบรนด์โอคุระของนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานรองประธานสภาคนที่ 2เนคไทแบรนด์แอมเมสของนายชาดาไทยเศรษฐรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยลำโพงแบรนด์เฮอริเทจกรุ๊ปของนายชัยธวัฒน์ตุลาธนสสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคก้าวไกล ปากกาสลักชื่อของนายรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลโดยไฮไลท์ของวันนี้คือการประมูลภาพวาดของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อและประธานที่ปรึกษาพรรคก้าวไกล ที่ได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนข้าราชการแม่บ้านนักศึกษาฝึกงานและประชาชนที่นำสินค้ามาจำหน่ายในงานซึ่งจบราคาประมูลไปที่ 26,000 บาท โปรแกรมโอลิมปิก 2024 วันนี้วันที่ 2 สิงหาคมทีมชาติไทยมีกีฬาอะไรเจอประเทศไหนบ้างอัปเดตโอลิมปิก 2024 วันที่ 2 สิงหาคม 2567 16:16 น.โปรแกรมโอลิมปิก 2024 ปารีสเกมวันนี้วันที่ 2 สิงหาคม ทีมชาติไทยมีกีฬาอะไรเจอประเทศไหนบ้างพร้อมเวลาช่องทางลิงก์ดูสดถ่ายทอดสดเข้มข้นอย่างต่อเนื่อง สำหรับการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกครั้งที่ 33 โอลิมปิกปารีส 2024 ระหว่างวันที่ 26 กรกฎาคมถึงวันที่ 11 สิงหาคม 2567 ณ กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสวันนี้วันที่ 2 สิงหาคม 2567 ข่าวสดออนไลน์รวบรวมมาให้แล้วสำหรับโปรแกรมแข่งขันของกองทัพนักกีฬาทีมชาติไทยมีกีฬาอะไรเจอประเทศไหนบ้างพร้อมเวลาช่องทางลิงก์ดูสดถ่ายทอดสดฟชาร่าคงวัดไม of Thailand Play his Tee Shot AP Photo จอร์จวอลเกอร์ IV สำหรับมหกรรมกีฬาโอลิมปิกปารีส 2024 ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสวันนี้ วันที่ 2 สิงหาคม 2567 ชิงเหรียญรางวัลเป็นวันที่ 7 รวมทั้งหมด 23 เหรียญทองจากเรือพาย4 เหรียญทองว่ายน้ำ 3 เหรียญทอง จักรยาน 2 เหรียญทอง ยิมนาสติก 2 เหรียญทอง ยูโด 2 เหรียญทอง เรือใบ 2 เหรียญทอง กระโดดน้ำ 1 เหรียญทอง ยิงธนู 1 เหรียญทอง กรีฑา 1 เหรียญทอง แบดมินตัน 1 เหรียญทอง ขี่ม้า 1 เหรียญทอง ฟันดาบ 1 เหรียญทอง ยิงปืน 1 เหรียญทอง เทนนิส 1 เหรียญทอง คิตตินิวปอง เคเดรน of Thailand in Action รอยเตอร์ฮามาดไอโมฮัมเหม็ดสำหรับกองทัพนักกีฬาทีมชาติไทยลงสนามกีฬาหลายชนิดได้แก่ยิงปืน น้ำกมลลักษณ์แสนชาและธัญญาธัญพรพฤกษากรลงสนามประเภทปืนสั้นสตรี 25 เมตรรอบคัดเลือกเวลา 14 นาฬิกา มีนักกีฬาร่วมแข่งขันทั้งหมด 40 คนเรือพายเปรม เปรมณัชวัฒนานุสิทธิ์ลงสนามประเภทกันเชียง 1 คนพายคู่รอบไฟแนลอีเวลา 14:54 น.เป็นการจัดอันดับ 25-30 กอล์ฟโปรอาร์มกิรเดชอภิบาลรัตน์และโปรเพชรพชระคงวัดใหม่ลงสนามวันที่ 2 จากทั้งหมด 4 วันเริ่มเวลา 14 นาฬิกา มีนักกีฬาเข้าร่วมในครั้งนี้ทั้งหมด 60 คนแบดมินตันวิวกุลวุฒิวิทิตสารลงสนามพบกับฉียู่ฉีมืออันดับหนึ่งของโลกจากจีนประเภทชายเดี่ยวรอบ 8 คนสุดท้าย แข่งขันเวลา 20 นาฬิกากรีฑาเบนสุเบนรัตน์อินแสง แข่งขันประเภทขว้างจากหญิงรอบคัดเลือกเวลา 1:20 น.สำหรับรอบชิงชนะเลิศรายการนี้จะมีขึ้นวันที่ 5 สิงหาคมเวลา 1:30 น.
สำหรับสุเบนรัตน์ชิงชัยโอลิมปิกครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 แล้วโดยครั้งแรกที่ริโอ 2016 คว้าอันดับ 24 ทำสถิติ 56.64 เมตร ส่วนที่โตเกียว 2020 ได้อันดับ 19 สถิติ 59.23 เมตร การถ่ายรับชมถ่ายทอดสดโอลิมปิก 2024 สำหรับการแข่งขันวันนี้ทีสปอร์ต 7 ถ่ายทอดสดเวลา 14.00 ถึง 18.00 น.และ 21.001 นาฬิกา MCOT HD 30 ถ่ายทอดสดเวลา 18.00 ถึง 22.00 น. PPTV HD 36 ถ่ายทอดสดเวลา 22.002 นาฬิกาด้าน AIS Play และ True ถ่ายทอดสดตลอดทั้งวันอ่านข่าวเพิ่มเติม พร้อมล่าเหรียญ ทัพเทควันโดไทยถึงปารีสก่อนสู้ศึกโอลิมปิกเกมเปิดโผ10 อันดับทีมชาติอัดฉีดโบนัสเหรียญทองสูงสุดโอลิมปิกเกม 2024 ภาพชุด ปารีสเกม 2024 ทัพนักกีฬาไทยลุยล่าเหรียญรางวัลเต็มกำลัง โปรแกรมฟุตบอลโอลิมปิก 2024 พร้อมวันเวลาแข่งขันเช็คช่องทางลิงก์ดูบอลสดอัปเดตตารางแข่งโอลิมปิก 2024 มีกีฬาอะไรบ้างวันเวลาแข่งขันช่องทางลิงก์ดูสด